ครับ เมนูวันนี้คือ ผัดดอกกุยช่าย กับ เต้าหู้เหลืองนิ่มครับ อันนี้เราเปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มใส่น้ำมัน นี่ครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่กระเทียม กลีบใหญ่นะครับ10 กลีบครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับผม แล้วก็ ให้กระเทียมเหลืองหน่อยครับนี่ครับหมูสับ2ช้อนโต๊ะ เพิ่มไปอีก1ช้อนโต๊ะครับเป็น3ช้อนโต๊ะครับโอเคครับ จะหยิบตะหลิวนะครับ เดี๋ยวผัดหมูสับกับ กระเทียม ให้สุกก่อนนะครับให้กระเทียมออกเหลืองแล้วก็ หมูสับสุกครับ ครู่นะครับให้กระเทียมออกสีเหลืองหอมหน่อยครับ โอเคครับอันนี้เหลืองพอแล้วครับใส่เต้าหู้ครับ นี่ครับ เต้าหู้เหลืองนิ่มครับเอาไปทอดก่อนนะครับหั่นอย่างนี้ ทอดให้กรอบเลยครับ ครับผม ตอนนี้ใส่ ดอกกุยช่ายครับ200 กรัมครับหั่นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยครับ2ช้อนโต๊ะ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ ซีอิ้วขาว2ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปเลยครับ อันนี้เราเร่งไฟหน่อย อันนี้ผงรสดีประมาณ1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย นี่ครับ1ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับ ผัดดอกกุ้ยช่ายใส่หมูสับแล้วก็เต้าหู้เหลือง อย่างนิ่มนะครับเอาไปทอดก่อนทอดให้ออกกรอบหน่อย เดี๋ยวจะใส่น้ำสต๊อกไปหน่อยครับนี่ครับน้ำสต๊อกประมาณครึ่งกระบวยนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ ใส่ไปทีครับเป็นกระบวยหนึ่ง โอเคครับจะรอให้เขา เดือดแรงกว่านี้ครับ นี่ครับ น้ำเริ่มพุ่งเลยครับเราก็พลิกคนหน่อย นี่นะครับ ผัดดอกกุ้ยช่าย ใส่เต้าหู้เหลืองอย่างนิ่ม แต่ว่าเอาไปทอดก่อนนะครับทอดให้นานหน่อยเพราะว่า เต้าหู้เหลืองเนี่ย ต้องทอดนานๆ เพราะว่าเขาจะแบบสุกยากครับ ถ้าทอดนานแล้วก็จะแบบข้างนอกเขาจะกรอบแต่ข้างในเขาจะออกนิ่มครับ ประมาณว่ากรอบนอกนุ่มในครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เราคนให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดครับ นี่ครับ จะเติมน้ำสต๊อกไปหน่อยครับนี่ครับ ครับผัดนิดนึงครับ โอเคครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือโรยพริกไทยไปหน่อยครับนี่ครับ โอเคครับ เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับผัดดอกกุ้ยช่ายใส่เต้าหู้ เหลืองอย่างนิ่มครับแล้วก็ใส่หมูสับ ลงไปด้วยครับนี่ครับโอเคครับทั้งคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ